สวัสดีครับ ครูปูยศพลครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารับชมรถ Yaris Cross ใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นรถยนต์โตโยต้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากๆเลย ว่ามีการออกแบบจุดเด่นและออปชั่นต่างๆ อย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดต่างๆของรถรุ่นนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมจะขอแนะนำในส่วนของการออกแบบภายนอก เครื่องยนต์ช่วงล่างให้รับชมกันก่อนนะครับ ส่วนการออกแบบภายในระบบความปลอดภัยและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ผมจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับการออกแบบภายนอกของรถ Yaris Cross นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ Solid and Dynamic Design นะครับ สะท้อนถึงความแข็งแรงและทรงพลัง มีเอกลักษณ์แห่งความสปอร์ต ตัวถังยกสูงโฉบเฉี่ยวสไตล์ เอส ยู วี พร้อมลุยไปได้ทุกที่ ตัวรถมีขนาดใหญ่ มีความยาวถึง สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิเมตร กว้างถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ทำให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางไปด้วย ตัวถังมีการออกแบบมาให้ลู่ลมนะครับ อากาศไหลผ่านง่าย ทำให้รถเนี่ยมีความประหยัดน้ำมันมากขึ้น ช่วยให้รถมีการทรงตัวและเกาะถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ตกแต่งด้วยโครเมียม มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และ Follow Me Home มาพร้อมกับไฟส่องสว่างกลางวัน และไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับสำหรับชุดไฟท้ายนะครับก็จะเป็น Full แอล อี ดี พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกันนะครับสำหรับกระจังหน้านะครับก็จะมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบคว่ำนะครับ วัสดุนะครับก็จะเป็นสีดำเงา เสริมการตกแต่งบริเวณขอบด้วยสีเงินเมทัลลิก ส่วนของกันชนด้านหน้านะครับก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ และเสริมการตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิก ตรงขอบด้านล่างของกันชนหน้า และขอบด้านล่างของกันชนหลัง ในตำแหน่งบริเวณของไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ ก็เสริมการตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับสำหรับกระจกบังลมหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบลดเสียงรบกวนจากภายนอกเข้าโดยสารนะครับ และช่วยดูดซับความร้อนให้ด้วยนะครับ ส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับ ตรงขอบซุ้มล้อทั้งสี่ล้อนะครับ และบริเวณกาบข้างประตูทั้งสี่บานนะครับ ก็มีการเสริมการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำด้านนะครับ และสำหรับกาบประตูทั้งสี่บานนะครับ ก็มีการเสริมการตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าและพับเก็บอัตโนมัตินะฮะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ที่กระจกมองข้าง และไฟ welcome lamp นะครับ และมือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ สำหรับหลังคาของ Yaris Cross นะครับก็จะมีทั้งหลังคาดำและก็หลังคาสีเดียวกับตัวรถให้เลือกอีกด้วยนะครับ และมีการติดตั้งราวหลังคาสีเงินเมทัลลิกมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองออปชันนี้นะครับก็จะอยู่ในเกรดรุ่นพรีเมียมและ Premium Luxury นะครับ และในรุ่น Premium Luxury นะครับหลังคาก็จะเป็นแบบ Panoramic Roof นะครับพร้อมม่านบังแดดแบบไฟฟ้า เพิ่มความหรูหรา มีระดับ เสาอากาศวิทยุนะครับก็จะเป็นแบบครีบฉลาม มีความสปอร์ตสวยงามและทันสมัย ตรงนี้ก็จะมีมาให้ในทุกเกรดรุ่นเลย มาพร้อมกับกุญแจรีโมทแบบ Smart Key นะครับและระบบ Smart Entry เป็นระบบล็อกปลดล็อกประตูอัจฉริยะนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ เพียงแค่สัมผัสที่มือเปิดประตู ซึ่งเราก็จะมีมาให้ถึง สาม ตำแหน่งด้วยกัน ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งมือเปิดประตูฝั่งผู้ขับ มือเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า และก็ตำแหน่งบริเวณด้านฝาท้ายของรถนะครับ ประตูฝาท้ายนะครับก็จะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะฮะและในเกรดรุ่น Premium Luxury นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปก็จะมาพร้อมกับระบบ Quick Activate นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการเปิดฝาท้ายได้อีกทางหนึ่ง ด้านของสมรรถนะการขับขี่นะครับ ก็จะเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันนะครับ กับมอเตอร์ขับเคลื่อนที่ใช้ไฟฟ้า ซึ่งก็จะเรียกว่ารถยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Yaris Cross นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เมื่อทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะได้กำลังรวมสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สาม โหมดนะครับ โหมด Normal โหมด Power และโหมด Eco นะครับ และ Yaris Cross นะครับก็จะเป็นรถที่มีการขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะครับ และมีอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลย ส่วนแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับเป็นตัวเก็บประจุไฟฟ้าเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนนะครับ ของ Yaris Cross ก็จะเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก โวลต์นะครับ การรับประกันระบบไฮบริดนะครับ ก็จะมีให้ถึง ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ก็จะมีการรับประกันให้สูงถึง สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง การรับประกันคุณภาพของตัวรถนะครับ ก็มีให้ถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร เมื่อเข้าระบบ ที ซี เอฟ อาร์ นะครับ โครงสร้างของรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างแบบ ดี เอ็น จี เอ นะครับ เป็นโครงสร้างที่มีความแข็งแรงสูง น้ำหนักเบานะครับ และมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ ซึ่งจะอยู่กึ่งกลางของตัวรถ ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้น ทำให้รถมีการทรงตัวและการยึดเกาะถนนมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับ ในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบอิสระแม็กเพอร์สันพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนกันสะเทือนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบ torsion beam พร้อม coil spring และเหล็กกันโคลงนะครับ มั่นคงมั่นใจในการยึดเกาะถนนและการทรงตัว มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ก็จะเป็นแบบสี two-tone นะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นแบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ และมีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางนะครับ ที พี เอ็ม เอส มาให้ด้วย สำหรับระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นแบบ Rack and Pinion นะครับ พร้อม Power ผ่อนแรงแบบไฟฟ้า อี พี เอช ควบคุมรถได้ง่ายและมีความมั่นคงในการบังคับรถนะครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดที่ ห้าจุดสอง เมตรนะครับ ช่วยให้การเลี้ยวและการกลับรถทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะใช้น้ำมันเบนซินนะครับ และรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ให้ด้วยนะครับ ส่วนถังน้ำมันนะครับ ก็สามารถที่จะจุน้ำมันได้ถึง สามสิบหก ลิตรด้วยกัน Toyota Yaris Cross นะครับ ก็จะมีให้เลือกถึง สาม เกรดรุ่นด้วยกัน รุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น เอช อี วี Smart นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นรองท็อปนะครับ ก็จะเป็นรุ่น เอช อี วี Premium นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อปนะครับ ก็จะเป็นรุ่น เอช อี วี Premium Luxury นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนสีภายนอกของรถนะครับ ก็มีให้เลือกถึง หก สีด้วยกัน และรุ่นที่เป็นหลังคาดำนะครับ ก็มีให้เลือกอีก สี่ สี ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับ ก็จะเป็นเพียงจุดเด่นการออกแบบของภายนอกรถ สมรรถนะการขับเคลื่อนนะครับ ทั้งเครื่องยนต์และก็ระบบไฟฟ้า โครงสร้างของตัวรถ ระบบช่วงล่าง และระบบการสะเทือนของรถคันนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดของการออกแบบภายใน อุปกรณ์อำนวยความสะดวก และเทคโนโลยีของอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยต่างๆของรถคันนี้นะครับ ทั้ง Toyota Safety Sense หรือ ที เอส เอส นะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยพื้นฐานอื่นๆ ผมจะมาแนะนำอีกครั้งในคลิปต่อๆไปนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ